หมดปัญหาลูกค้าต่อหนัก เจอกันบ่อยใช่ไหมครับ แล้วจะทำยังไง คุณจะรับมือยังไงกับการที่ลูกค้านั้นต่อหนักนะครับ อันดับแรกนะ คุณต้องสร้างแบรนด์ก่อน ถ้าอสังหาริมทรัพย์ของคุณไม่สร้างแบรนด์ ไม่มีแบรนด์ ไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีการปลูกถ่าย ทัศนคติเชิงบวกที่ดีที่ลูกค้ามีให้กับแบรนด์ของคุณ แน่นอนเขาต่อแน่นอนทำไมเวลาไปซื้อกระเป๋าแพงๆเขาต่อที่เคาน์เตอร์ได้ไหมฮะไม่มีใครต่อชาแนลได้เลยครับ ไม่มีใครต่อหลุยส์วิกตองได้เลยครับ ไม่มีใครต่อราคาโรเล็กซ์ได้เลยครับทำไมครับ เพราะเขาสร้างแบรนด์มาอย่างแข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นการทำอสังหาเนี่ย step แรกเนี่ยถ้าเกิดคุณจะทำเป็นอาชีพนะ คุณจะต้องสร้างแบรนด์ให้ดี การสร้างแบรนด์ที่ดีจะลดปัญหาเรื่องของการต่อรองราคา ข้อที่สองนะครับสำหรับคนที่ทำแบรนด์ดีแล้ว แต่ลูกค้าก็ยังต่ออยู่นะครับ เจอได้แต่ว่าคุณก็แค่มาดูว่าสิ่งที่เขาต่อนั้นมันเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ต้องเอาชนะครับ ยอมแพ้แต่ไม่แก้ตัว ยอมรับว่าตรงนี้เราก็มีจุดด้อยที่อาจจะสู้กับคู่แข่งที่เขาเอามาเทียบไม่ได้ แต่คุณใช้ข้อสามนี้เข้าไปผนวกครับ คือเสนอจุดเด่นคุณค่าสำคัญ ที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกค้าเองอ่ะเขาสนใจ และมันสำคัญกว่าสิ่งที่เขาต่อรองซะด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดคุณเข้าใจจุดเด่น หรือ pain point ที่เอามาผูกกันกับจุดเด่นของสินค้าและบริการของคุณกับ pain point ที่ลูกค้าของคุณนั้นให้ความสนใจ ผมคิดว่าการต่อรองราคาของคุณจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายออกแบบก่อสร้างที่ดินโรงงานอพาร์ตเมนต์โชว์รูมสำนักงาน ก็ฝากติดต่อเรามาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ